สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สีเสื้อวันนี้นะครับ Wellington Phoenix นะครับ ทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ หรือเปล่าวะ จำไม่ค่อยได้ <laughs> เปลี่ยนแล้วก็ลืมนะทุกคน ขออภัยจริงๆนะครับ มา วันนี้เราจะมาทำการทดสอบกันนิดนึงนะครับ เวลาเล่น Dream League ทุกคนจะเห็นใช่ไหมไอตัวเรดาร์ที่มันอยู่ตรงกลางจอที่เป็นตัวเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาน่ะ แล้วก็มันจะมีคำว่า attacking balance defensive เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันวันนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไง ไป ลุย เจอใครซิ เจอวูฟในไดมอนด์คัพบอลถ้วยซะด้วย แม่พลาดนี่คือตกรอบทันทีนะอ่ะไป ตัวประเด็นก็เอานี้แหละ อันนี้เป็นสี away นะ ของ Wellington Phoenix นะครับ เดี๋ยวเราใช้อันนี้แล้วกัน ชุดเติร์ดไป สามสี่สามนะ ของวูฟกัปตันทีมนะครับเควินเดอบรอยน์นะไปมาเราเริ่มจาก balance นะครับ balance มันก็จะแบบห้าสิบห้าสิบทุกคน มันจะไม่รับจนเกินไปบุกจนเกินไปนะครับ หมายถึงว่าแผงตัวผู้เล่นเราอะมันจะแบบห้าสิบห้าสิบอะอืมก็มีประโยชน์อยู่นะครับ ถ้าบอทโดนนำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะดันสูงมาก ถ้าเกิดเราดักได้เราก็สวนได้นี่ปั๊บเข้าให้ไปได้อยู่ นี่ค่า turn ออกไปปั๊บอืมไม่ติด หมายถึงว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งทุกคน คือถ้าเกิดเรากด turn เสร็จปุ๊บกดแตะหน้าจอ มันจะกระชากออกเดี๋ยวนั้นเลยนะ แต่เมื่อกี้มันโดนสะกิดนิดนึง มันก็เลยไม่ออก อืม เนี่ย มันโดนเกี่ยวแข้งเกี่ยวขา เนี่ย ถ้าแบบไม่โดนนะ เมื่อกี้หลุดลุ่ยเลยแหละ ถือว่าขึ้นนำเร็วนะ โอเค มาดูว่า เอ ไอ มันจะดันสูงขนาดไหนนะครับ มันน่าจะ attacking แน่นอนนะครับ แล้วเป็นบอลถ้วยด้วย แพ้ก็ตกรอบนะครับ มันต้องเอาอยู่แล้วแหละ อันนี้เราก็ต้องสติสตังดีๆหน่อย รอดักจังหวะสองนะครับ แล้วก็ โอ้โห เอาเลยจังหวะนี้จ่ายบอลไม่ดีนะ เอาลูกยิงปล่อยจอยกุมหัวเลยทีเดียว มา มาอยู่ที่เราแล้ว ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยเตะทิ้งเตะขว้างเท่าไหร่ ต้องมาแบบต่อบอลดีๆนะครับ มับมับไปต่อปึ๊บปึ๊บไม่ได้ มันดันสูงจริงเลยปึ๊บยังได้อยู่นี่เราก็จะลงมาช่วยกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น defensive มันก็จะลงมาช่วยกันดีกว่านี้ แบบแพ็กเกมรับอ่ะอ่าปึ๊บสอนไม่ยอมออกตัวตรงกลางลงโลฮาแลนด์พลิกได้แล้วลูกยิงปล่อยจอย โอ้โห เกือบไปแล้วแม่ ดูภาพช้า พลิกปุ๊บ ถ้าแรงกว่านี้น่าจะ เสียบใต้คานมาลุ้นกันที่ corner นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ผมยังใช้สูตรของ สองพันยี่สิบสาม อยู่นะ แต่จะแรงกว่าเดิมหน่อย การเปิด แต่เวลามงเนี่ยจะมงเบาๆแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยครับวืดวดี ดูภาพช้า กดแบบจิเดียวจริงๆนะครับ ถ้าแรงแบบ สองพันยี่สิบสาม นี่ ไม่ชนคานก็ออก ดักได้อีกแล้ว มานี่ ปั๊บ หมุนตัว ช้าจังละพ่อ ได้บูโน่มาช่วย ปาเดโรดี้ เห็นแล้ว ปื๊ด แตะหนึ่งที่ เข้ากรอบเขตโทษ ก้มหน้าทัดเปี้ยง เรียบร้อย <laughs> เออร์ลิงบอคาลัน ไป แล้วก็อย่างหนึ่งนะ พยายามดูไอ้ตัวเนี้ย ไอ้เรดาร์ดีๆนะ เราจะได้กะ น้ำหนักการจ่ายการอะไรถูกเวลาแบบจ่ายแบบไกลๆนะทุกคน แล้วก็ บางทีเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะคือการ เปลี่ยนตัว อืม เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันพักครึ่งก่อน อ่ะมา ไอ้ที่ก่อนพักครึ่งนะที่บอกไว้ว่าการเปลี่ยนตัวนะครับ คือบางทีเนี่ย ถ้าเรากดแบบย้ำๆนะ มันก็จะเปลี่ยนตัวมั่วๆหน่อยนะครับ มันอยู่ที่การตั้งค่าของเราด้วยนะ ตอนนี้ผมใช้เป็นแบบระดับ medium นะ ในการ auto switch อ่ะ อืม บางทีมันจะเปลี่ยนให้เองโดยอัตโนมัติไง ไอ้ auto switch อ่ะ ถ้าบางคนเลือกเป็น high มันก็จะแบบ เปลี่ยนให้เลยอะไรอย่างเงี้ย แบบเร็วนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันมันเร็วก็จริงแต่มันมั่ว ผมไม่ชอบนะ ผมก็เลยต้องมาแบบบังคับเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยน medium นะครับ อันนี้มันก็มีผล ที่ว่าบางทีทุกคนอาจจะเจอปัญหาแหละ เปลี่ยนตัวแบบ เอ้ยที่แม่ง ทำไมตัวใกล้แม่งไม่เข้าวะ แม่งไปเข้าอีกตัวหนึ่งเออประมาณเนี้ย ลองไปใช้กันดูนะครับ ไปปรับตรงนี้กันก่อน ไปเริ่มครึ่งหลัง เดี๋ยวครึ่งหลังเราเปลี่ยนเป็น attacking attacking ก็แน่นอนครับ แม่งดันแน่นอนฝั่งเราอะดันสูงนะครับ จะดันแบบ ผู้เล่นแนวรับอะครึ่งสนาม อืม แต่เราก็ต้องดูดีๆด้วยนะ นี่เดี๋ยวใช้ท่าเทิร์น ปุ๊บ อื้อหือไม่ติดนะครับแต่ยังเก็บบอลได้อยู่ จังหวะนี้ต้องแตะรอ ก้มหน้า ซัดเปียง เรียบร้อย ถ้าเมื่อกี้ติดก็คือหลุดอะกระจุยกระจาย บอกเลยนะครับ อืมเป็นแฮตทริกไปเลยครับ เออร์ลิงเบอร์ฮอล ไป แต่ทุกคนสังเกตในเรดาร์ดูดีนะ พอเป็น attacking อะฝั่งเราแม่งดันแบบ ดันสูงมาก อืม ถามว่ามันมีผลไหม มันก็มีนะ มันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะทุกคน ฝั่งนู้นโล่งๆ โอ้โห ไม่ได้ ใบเหลืองเลยจ้า เจ้าโกเมสนะ จงใจ จงใจเตะ น่าเกลียดเกิน แรดฟอร์ดแตะไม่ได้ แม่ บอลมัน ไม่เป็นใจนะเมื่อกี้ วิ่งเข้ามารับบอลหน่อยสิ เออ เปิดโรยโรย โรยเกินไป แหม ช่วงนี้เปิดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ไม่ค่อย จริงจังกับการเปิดมากตอนนี้ ส่วนมากชอบแบบเปิดเลี่ยนๆนะ เปิดโรยๆไม่ค่อยได้ใช้นะ ตัวนี้เปิดด้วย A เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย ผมไม่ค่อยได้ใช้อะ บางทีมันมันไม่เหมือนสองพันยี่สิบสามไง ก็เลยไม่ใช้นะครับ เนี่ยเราเนี่ยเราเปลี่ยนตัวแบบอันนี้ไงเห็นไหม นั่นนั่นนั่น ปึ๊บ แม่งใกล้ใกล้บอลนะแต่แบบบางทีไม่เปลี่ยนตัวไก่งงมาก แล้วบอกแก้บั๊กโถ่ ตอนอัปเดตอะ แก้ก็เหี้ยแล้ว มับ แม่งเข้าบอลเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอบอลตายก่อนเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนะครับ อืมโอ้โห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 ผู้เล่นแนวรับไปไหนหมด อืม ไม่ดี ต้องคืนเราก็ดันไป ตรงนี้แอดฟอร์ดเทิร์นปั๊บปั๊บปั๊บ กดแตะหน้าจอไม่ทันเมื่อกี้ ปั๊บเปิดโรยโรยแทน เป็นซ่อนเรียบร้อยเปลี่ยนตัว มามาเปลี่ยนตัวสิเร็วๆ replay ไม่ต้องดู อันนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะจ๊ะทุกคนโตนาลี่มาจ้ะ ลากก็ไม่ค่อยจะมาอีบ้า อันนี้ศูนย์หน้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะ ไปเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น defensive นะ โอเค defensive มันก็จะแบบ ลงมารับแบบ ลึกนะ เกือบครึ่ง คือแนวรุกของเราอ่ะ มันจะลงมาแบบ อยู่ฝั่งฝั่งเราเลย แบบรับเต็มที่นะครับ มันก็เหมือนของจริงอ่ะทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บรอหน่อย แต่นี้ทุกคนไม่ค่อยได้เห็นใช่ป่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนช้าไปนิดนึงนะครับแบบนี้เปิดโรยๆเหมือนเดิม เนมารออยู่โอ้โหโมงงไอ้บ้าเอ้ยเหรอวะ ว่ามันขับที่ทางดีแล้วนะเมื่อกี้ อืม คือเปิดด้วยสี่มันก็เห็นแหละว่าบอลมันเดินทางช้านะครับ โอเคจบ ห้าศูนย์ คูณสวัสดิ์ไปเลยจ้ะ โอ้โหบูโน่วิ่งดีใจแบบเกินหน้าเกินตามากครับ มาสรุปก็คือ attacking ก็จะดันสูงนิดนึงนะเท่าที่ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับส่วน balance ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่สูงจนเกินไปไม่ต่ำจนเกินไป defensive ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่จริงๆแล้วก็ มันจะลงมาช่วยกันมาแพ็คเกมรับนะครับ แล้วก็ รอสวนนั่นเองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย เวลาเล่นกับ เอ ไอ เนี่ยจำให้ได้ว่าแต่ละทีมอ่ะของฝั่ง เอ ไอ เนี่ย มันเล่นสไตล์ไหน ส่วนมากมันจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะครับ ยิ่งเวลาโดนนำนะ มันก็จะบุกอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ ต่อให้มันเป็นบอล บอลนำนะ ฝั่ง เอ ไอ ถ้าเกิดนำเราก็จริงนะครับ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันไม่เปลี่ยนอะไรมากมายหรอก นอกจากว่าแบบ เกมมันหลุดแล้วจริงๆนะครับ มันก็จะแบบ เหมือนมันปล่อยจอยอ่ะ เออ มันก็จะแบบสุรุ่ยสุร่ายหน่อยนะครับ วิ่งดักเอาอะไรอย่างเงี้ยจ่ายบอลไม่ดีใจออกอะพูดง่ายๆเออแบบเนี้ย แต่นานๆที่จะเห็นนะครับ อืม ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะ ฝั่งของบอทหรือ เอ ไอ เนี่ย ค่อนข้างที่จะตึงนะครับ บางเกมนี้ก็ตึงจนแบบโอ้โห หัวร้อนจริงๆนะ ทำอะไรไม่ได้ก็มีนะ ฝั่งผมเนี่ย อืม แพ้ก็มีนะครับ เวลาแพ้นี่คือแพ้แบบโอ้โห บางทีนะแพ้แบบ สามศูนย์ก็มีนะ ตอนอัปเดตเป็น สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ตอนเล่นแล้วไม่ได้บันทึกอะเล่นแบบเก็บตังค์ซื้อตัวนักเตะอะไรประมาณเนี้ย อืม มันก็ตึงแหละ แต่มันก็อยู่ที่เราด้วยนะครับว่าเรา ควบคุมสติเราให้มันดียังไงนะ อืม ถ้าเกิดเราแบบให้อารมณ์นำพาบางทีมันก็ร้อนไปหมดแหละ ทำอะไรก็ไม่ดีนะครับ ตั้งสติกันดีๆ อย่าเพิ่งไปหัวร้อนกับมันนะครับ มันก็แค่เกมแหละ แต่เล่นกับคนก็น่าจะอีก feel นึง <laughs> อืม แต่ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นกับคนเท่าไหร่ คนมันเวลาเล่นแล้วแบบ เสียบแหลกลานผมไม่ค่อยชอบนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันดี ผมบอกไปหลายรอบแล้ว มา นัดต่อไปในลีกเจอมิลานนะครับ Global Challenge ครับ เจอมอนซ่า ในบังคับเจอ ท็อตแนมทอสเปอร์นะเจอ มีตังค์อยู่แปดร้อย ใครวะเนี่ย มีใครบ้าง โอ้โห โฟเดนนะครับ มีเตา โอเค ทางด้าน coming soon โมซาร่า โอเค ซาร่าเจ็บนะตอนนี้ในชีวิตจริงนะครับ เจ็บ hamstring นะ แล้วก็คูดูส โอ้โห ดีจังวะไอ้คูดูสเนี่ย แล้วก็มีอะไรเนี่ย กวางเบียแย ตีบวกมาเหรอ ของเกาหลีเนี่ย ลี ลีเออช่างมันแล้วกัน ก็มีมิโตมะ ตีบวกเหมือนกัน โอ้โห คิมมินแจแม่งดีจริงว่ะ ต้องซื้อคิมมินแจเนี่ยเดี๋ยวโผล่มาก่อน มันเคยโผล่มาแล้วรอบนึง ผมตังค์ไม่พอเสียดาย อืม จะขายใครทิ้งเนี่ย ถ้าเกิดได้คิมมินแจมาเนี่ย น่าจะเป็นวารานแหละ อืม แต่ก็เสียดายอยู่นะวาราน ผมชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ราเฟลวารานเนี่ยตั้งแต่อยู่มาดริดแล้ว ขนาดเล่น เอฟ เอ็ม สองพันสิบสองอ่ะ ผมยังซื้อวารานเลย ตอนนั้นเป็นดาวรุ่ง อายุประมาณยี่สิบเอ็ดได้มั้งตอนอยู่ สิบเก้า ประมาณสิบเก้า ตอนอยู่ตอนนั้นอ่ะ สิบเก้า ปีสองพันสิบสองอ่ะ อยู่กับมาดริดตอนนั้นอ่ะ อายุสิบเก้า แม่งซื้อยากมาก กว่าจะซื้อได้ต้องแบบ ตอนอายุเท่าไหร่วะตอนผมได้วารานมาตอนประมาณอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะแต่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอยู่ถือว่าดี แต่ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็พวกการ เล่นเกมคุมทีมเนี่ยผมไม่ค่อยได้จับละ มันซีเรียสนะทุกคนมันมันต้องใช้เวลากับมันจริงๆอ่ะมันค่อนข้างละเอียดนะครับเกมพวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปว่ากันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้มันกระท่อนกระแท่นนิดนึงนะ คิดว่าหลังปีใหม่เนี่ยงานมันจะเบาลงนะ <laughs> แต่ในทางกลับกันนะครับ งานเยอะมากนะครับแล้วก็โอ้โหใช้ร่างกายแบบสะบั้นหันแหลกมาก ลุกนั่งนี่คือเสียงกระดูกนี่ลั่นแล้วกรอบแกรบกรอบแกรบโอ้โหทรมานตัวเองเหลือเกินไอ้บ้าเลยอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันนะจ๊ะทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆ